สวัสดีครับ นี่มาชิมมะม่วง มีเยอะก็ชิมไปเรื่อยผมชิมทุกวันนะครับ นี่มะม่วงกุ้ยเฟยนะครับ เวลาที่ผมคิดว่าส่วนตัวนะครับ ถ้ามันสุกแล้วมันจะอร่อยจริงๆเนี่ยมันต้องประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ พวกยูเวิร์นก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ยูเวิร์น สุกประมาณนี้แต่ผมไม่ค่อยชอบกินนะครับ อันนี้มะม่วงมะพร้าวนะครับ สุกแล้ว ก็ ไว้อีกประมาณ2 วัน แต่ไอ้ที่ชอบคือนี้กุ้ยเฟย ผมชอบกินนะครับ มันอร่อยดีนะครับ สังเกตง่ายๆครับ หอมมาก มันจะหอมมากๆเลยนะครับมะม่วงกุ้ยเฟยเนี่ย ดกนะครับ ดกมากครับ สีเป็นอย่างนี้นะครับกุ้ยเฟย เป็นมะม่วงไต้หวันนะครับ มีชื่อเดียวนะครับ เรียกเป็นชื่ออื่นนี่ไม่ใช่นะครับ มะม่วงกุ้ยเฟย ช่วงนี้กินทุกวัน มันจะหอมมากนะครับ แช่เย็นนิดๆสุดยอดมาก เสี้ยนน้อยนะครับ หอมนิ่มนะครับ อร่อย พันธุ์นี้มันจะกินไม่เบื่อนะ มันจะไม่เลี่ยนไม่อะไรกินไม่เบื่อกินได้เรื่อยๆ ช่วงนี้ยังมีให้ชิมนะครับ แขกท่านใดมาที่สวนก็จะได้ชิมทุกท่านเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์สวน 0946659336 ครับ สวัสดีครับ